สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะก็รีวิวต่อจาก คลิปเดิมนะฮะไม้แคะหูนะฮะ มีกล้องนะฮะ แล้วก็มีครีมคีบด้วยนะฮะ <laughs> เขาไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยนะเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็หลังจากที่เซตไปแล้วนะฮะ มีแอป Bebird นะฮะแล้วก็ เราจะเซตเข้าไป ที่ ฟังก์ชันของเขานะฮะ เราก็เปิด ตัวของ Bebird ออกมานะฮะ ฟาบ แล้วก็ เอากล่องออกมานะฮะ เอาตัวเครื่องออกมานะจับดีๆนะฮะตัวเครื่องหนัก หนักนิดนึง เราก็ลุยกันเลย ดึงออกจากแท่นนะฮะดึงฝาออกนะฮะ ตัวนี้ไฟติดแล้วนะฮะ เปิด Wi-Fi นะฮะ ฟืบ เปิด Wi-Fi ที่ตัว นี่นะฮะ นี่โน้ต3นะฮะ Bebird Note 3นะฮะ เรียบร้อยเปิดเรียบร้อยนะฮะ Connect แล้ว แล้วก็ลุยกันเลย เข้าแอปของเขานะฮะ เขาก็ จะโฆษณานะฮะ นี่นะฮะตัวนี้นะฮะเห็นเป็นครีมคีบเนี่ย Note 3 Series นะฮะ คุณต้องการค้นหาและเชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายเฉพาะของคุณตกลงนะฮะ แล้วก็ step next step next step next step start using เดี๋ยวนะ มีอะไรบ้าง70 มิล มีอะไรบ้าง อ๋อ start เขาให้สวม นี่เป็นไงเล่าโอ้โห มีกล้องแล้ว <laughs> มีกล้องแล้วโอ้ย โอ้ย คราวนี้แหละ <laughs> ดูฟังก์ชันสิมีอะไรบ้าง มีหูซ้ายทะลุหูขวา เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ มีหูซ้ายหูขวา มีหูขวาใช่ไหม หูซ้าย หูขวา มีซูม มีซูม 10x 1x มี record มีวิดีโอนะฮะ เห็นวิดีโอไหม เดี๋ยว ผมไม่ได้ส่องด้านนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็น แหม เดี๋ยว ก็วิดีโอครบ อันนี้บันทึกวิดีโอ 1 2 3 4 หยุด อันนี้เปิดดู อ๋อ มีรูปภาพด้วย ว้า เหนือชั้น เหนือชั้น มีอะไรอีก Beauty Standard อ๋อ อันนี้ครีมคีบ ครีมคีบ อย่าลืมนะฮะ ต้องถอดตัวนี้ก่อน ถ้าเข้าไปฟังก์ชันนี้ อย่าลืมถอดตัวนี้นะฮะ อย่าไปกดปุ่มนะ เดี๋ยวกลับออกไปก่อน ถอดตัวนี้ก่อน ถอดออกนะ ครับ เรียบร้อย อ้อชัดมาก หาที่เก็บก่อนนะฮะ เดี๋ยวเป็นปัญหา หาที่เก็บก่อน เก็บไว้ในนี้ก็ได้นะฮะแถวนี้ เดี๋ยวหาย แล้วก็เข้าโหมดครีมคีบนะฮะ หนึ่งดูนะฮะ เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวเผื่อกล้องเป็นปัญหา เปิดครีมคีบ เปิดครีมคีบ เครื่องประหารหัวสุนัข อ้าว เฮ้ย อะไร ยังไง ยังไงครับพี่ ยังไงครับ อ๋อมาแล้วแหม Wi-Fi เออ <laughs> เป็นไงเล่าเป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็นไง เปิดครีม เปิดเครื่องประหารหัวสุนัข ว้า เครื่องประหารหัวเสือ ว้าว เปิดเครื่องประหารหัวมังกร ว้า ของที่มันเหนือเหนือเราชอบอยู่แล้ว <laughs> เปิดครีม เปิดเครื่องประหารหัวสุนัข ว้า เครื่องประหารหัวเสือ ว้าว เปิดเครื่องประหารหัวมังกร ว้า โหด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  เกิด ลงมีด <laughs> เปิดมีด ลงมีดโอ้ยแน่นอนจริงๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ คือ ที่เลือกตัวนี้เพราะว่ามันจบนะฮะมันได้ ครีมคีบมานะฮะ แล้วมันสามารถที่จะใช้งานได้ ในหูเรา เขี่ยก็ได้นะฮะ หรือถ้าไม่งั้นก็ อาจจะเป็นปัญหา ที่มันคูดไม่ออกนะฮะมันก็ต้องใช้ครีมคีบนะฮะ สุดท้ายของเขาจริงๆนะฮะแต่เวลาใช้ครีมคีบเนี่ยอย่าลืมนะ ฮะ อย่าลืมว่า ต้องเปิดหมวกเขาออกนะ เพราะว่าตัวนี้บอบบางมากนะฮะ ท่านอธิบายคิดว่าน่าจะพังอ่ะ มันบอบบางอ่ะ มันไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะเพราะมัน ถ้าคุณเอาหมวกมาใส่ไว้นะฮะ เนี่ยเอาหมวกมาใส่ไว้เนี่ย แล้วไปเปิดครีมคีบนะฮะ เนี่ยเอาหมวกใส่ไว้แบบเนี้ยแล้วไปเปิดครีมคีบอ่ะครีมมันถ่างอ่ะ แล้วมอเตอร์มันนิดเดียวอ่ะมันเป็นแค่ สายไฟบอบบางอ่ะ เป็นแบบคล้ายๆแบบขึ้นสุดลงสุดอ่ะ เป็นเหมือนมอเตอร์ คือมันไม่ใช่มอเตอร์มันเหมือนขดลวดขึ้นสุดลงสุดอ่ะ เนี่ย ผมว่าพังอ่ะ ถ้าลืมเอานี่ออกแล้วมากดตรงนี้นะ ทางที่ดีคือไม่ใส่ไว้ <laughs> เพราะว่ารุ่นนี้มันสามารถที่จะถ่างครีม ออกได้นะฮะ ก็ วันนี้สาธิตเท่านี้นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะ ก็อาจจะติดเหลืองนะฮะ เพราะว่า <laughs> คือมันน่าจะติดเหลืองอะนะฮะ เพราะว่ามัน เหมือนอัลกอริทึมของ AI ของ YouTube เนี่ย จะรู้ว่าเราจะทำความขยะแขยงหน้าขยะแขยงนะฮะ ก็เลยต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ก็ตรงนี้ขอไว้ก่อนนะฮะ ก็อธิบายจนจบแล้วก็ ปัญหาก็คือตรงนี้อีกนิดนึงเป็นทริคนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมซื้อมาแล้วจะสงสัย ก็คือตัวเนี้ย นะฮะเวลาเสียบเนี่ย มันจะไม่ค่อยเข้าใช้กำลังนิดนึงแล้วหันโลโก้สัญลักษณ์ของตัว เขาเรียกอะไร Type C HSBC อะไรผมไม่รู้นะฮะหันมาด้านนี้นะเนี่ยหันโลโก้ตัวเนี้ย หันมาด้านนี้แล้วก็ เต็มที่เลยนะดังแก๊กหนึ่ง ครั้งแรกอะมันไม่เข้าอะผมกลัวผิด แต่ผมเห็นสัญลักษณ์อยู่ข้างบนแล้วล่ะ แล้วดึงออกดึงยากมาก นั่นเห็นไหม คือรายละเอียด ข้างในคงไม่อธิบายนะฮะ เพราะมัน ไม่มีอะไรอ่ะมีดนตรีเหรออ๋อ รายละเอียดข้างในคงไม่อธิบายมี ภาษาจีนไม่ no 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 ไม่กลับ มีระดับ อ๋อนี่เหรอ ระดับ ของแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็น time เป็นเวลานะฮะมันเริ่มต้นที่70คือแบตมันจะไม่ตัดนะ แต่ผมเสียบไว้ชั่วโมงหนึ่งอะแล้วผมก็ดึงออก นะฮะ ประมาณนี้ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ดูนะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันอธิบายปฏิบัติ โอ้โหลงไม้ลงมือกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ